วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับรถไททันครับ คันนี้เป็นไททันโฟวินนะฮะ เราใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่น แล้วก็ดัดแหนบลงนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราบรรทุกของประมาณ 4 ตันนะฮะ ก็ใช้ 20 มิลข้างละ 2 แผ่น แหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่นด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการเอาไปแบกน้ำหนักที่ 3 ตันกว่า เดี๋ยวคันนี้ลูกค้าก็จะไปเปลี่ยนเพลาลอยด้วยนะครับ ใส่คอกด้วยแล้วก็ดามกระบะด้วย ลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกประมาณสัก 4 ตันหรือ 4 ตันกว่านะครับ ตอนนี้บรรทุกแล้วก็ไม่นั่งเพลานะฮะ ดูครับ เราใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่น เป็นแหนบที่เสริมจากทางด้านล่างของแหนบติดรถอีกนะฮะ ก็จะทำให้รถสูงขึ้น มีผลสูงขึ้นประมาณ 2 นิ้วครับ แต่ก็จะมีช่วงยืดหยุ่นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องนั่งเพลา ฮะเห็นไหมครับ ถ้าบรรทุกเนี่ย ก็จะกำลังดี แต่ถ้าเป็นรถ standard เนี่ยก็อาจจะมีความสูงเกิดขึ้น เนื่องจากแหนบที่ไปซ้อนอยู่ใต้ล่างเนี่ยมันจะสูงขึ้นอยู่ประมาณ 2 นิ้วนิดหน่อย ดังนั้นทรงรถ standard ก็จะสูงขึ้นมาประมาณ 2 นิ้ว แต่ถ้าเราไปใส่คอกแล้วไปดามกระบะแล้วนะครับนะฮะ ชุดแหนบเนี่ยฮะก็จะยุบตัวลงมา ก็จะบวกลบคูณหารก็จะเพิ่มได้แค่นิ้วเดียวเองนะครับ ก็เพิ่มไม่เยอะนะฮะ เป็นแหนบเสริมใต้ล่างแบบนี้ครับ ก็สามารถที่จะแบกได้นะครับ บรรทุกได้ก็ประมาณ 4 ตันก็พอไหว แล้วก็ไม่นั่งเพลาด้วยนะครับ ให้ดู ตรงนี้นะฮะดูนะครับ ไม่นั่งเพลานะครับ อ่ะให้ดูครับนี่ประมาณนี้นะ ใช้ได้ครับ ลูกยางเขาก็จะเป็นลูกยางไม่ใช่ลูกยางตันนะครับ เป็นลูกยางที่มีรูตรงกลางก็คือสามารถที่จะช่วยซับแรงกระแทกได้เหมือนกัน โอเค วันนี้เราก็มาเสริมแหนบรถมิตซูบิชิไททันกันครับ คันนี้เป็นโฟวินนะฮะ ขอบคุณมากครับ ด้านนี้ก็เป็นชุดแหนบช่วงล่างนะครับ แหนบเราจะทำการดัดโค้งลงให้นะฮะ เพื่อให้มีช่วงยืดหยุ่นระหว่างรถเบานะครับ ใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่น ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เราก็จะดัดแหนบลงให้ คันนี้เป็นไททันโฟวินนะฮะ รถก็จะสูงขึ้นมาประมาณน่าจะ 2 นิ้วได้ เพราะว่าแหนบคันนี้เราใช้แหนบ 2 งอด้วย แหนบ 2 งอ มีแหนบ 20 มิล ข้างละ 2 แผ่นนะครับ แหนบที่เติมเข้าไปก็น่าจะ 2 นิ้วนิดหน่อย ดังนั้นรถก็จะสูงมากกว่าเดิมประมาณ 2 นิ้วนิดหน่อย นะฮะ เดี๋ยวลูกค้าจะไปใส่คอกนะครับ แล้วก็ดามกระบะอีก ผมคิดว่าน่าจะยุบลงมาเป็นนิ้วนะครับสำหรับคอกกับกระบะเนี่ยน่าจะยุบลงมาเป็นนิ้ว ทรงก็จะสูงหน่อยแต่ตอนนี้นะฮะแต่ถ้าใส่คอกแล้วดามกระบะแล้วก็น่าจะกำลังดีนะครับ สำหรับรถตัวสูงหรือว่ารถโฟวินนะฮะเสริมแหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ ส่งงานครับมิตซูบิชิไททันครับเสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นครับ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ เดี๋ยวลูกค้าไปใส่คอกแล้วก็ดามกระบะก็สามารถวิ่งงานได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับ